เอาล่ะสวัสดีเพื่อนๆครับผมอยู่กับผม BossHalf Channel เช่นเคยนะครับวันนี้แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Morning Village เช่นเคยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดกล่องหา Otherworldly Dust นะครับผม ไปกันเลยครับ มาก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวคือผมไปสรรหาซื้อกล่องมาหกสิบเจ็ดกล่องนะครับผมคือผมต้องการ Otherworldly Dust เนี่ยขวดนี้นะครับผม ประมาณสิบเก้าขวดนะอีกสิบเก้าขวดนะเพราะว่าคือผมต้องการ เอาไปแลกกล่องนะกล่องอ่าอันนี้นะกล่อง Otherworldly Box เนี่ย Otherworldly Box something นะครับอ่านไม่ค่อยถูกอ่านถูกอ่านผิดขออภัยนะครับโอเค ซึ่งสิบเก้าขวดกับหกสิบเจ็ดกล่องเนี่ยคือผมว่ามันน่าจะออกเยอะแล้วนะ ซึ่งถ้ามันไม่ออกจริงๆเนี่ยผมว่ามัน มันน่าจะมีปัญหาหรือผมจะกลายเป็นราชาเกลือเอานะ โอเคครับผมมาเดี๋ยวจะลองดูกันขำๆนะครับผมก่อนอื่นไปแวะดู เดี๋ยวดูระบบออนไลน์กันนิดนึงนะครับผมไหน switch to online mode ไป มา online mode เป็นยังไงบ้างอ่าต้องสวิตช์ตรงนี้เหรอครับ เย้แต่แต่ คนน้อยยังไงครับผม ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองนะครับผม มีคนน้อยจังไงโอ้หวัดดีนายเหมือนเราเลยอ่ะโอ้ย ทำไมคนตั้งชื่อวิลเลเจอร์เยอะจังไง หรือว่าเขาจะเป็นอดีรอง ช่วงนี้ก็ เหมือนการค้ายังไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตนะครับผมอ๋อมีกล่อง Aquarium Box มานะ นี่ไปดูของจากลุงเมเยอร์ที่ลดราคากันดีกว่าครับ เอาผู้เล่นไปไหนหมดอ่ะ เขาไปประชุมกันตรงไหนกัน ไหน โอ้ยของลดราคาเยอะอยู่นะครับเนี่ย แต่ว่า อ๋อกุญแจไม่ลดนะครับผมกุญแจน่าจะเป็นเสียงเดียวที่ ไม่ลดราคาที่เหลือลดหมดเลย แต่ไม่เป็นไรครับผมผมไม่ได้สนใจ อ่ะเรา ไปไหนดู มีห้าคน คนน้อยมากครับผม อ่ะเราไปเปิดกล่องของเราก็ดีกว่าครับ เราไปเปิดที่ไหนดีที่ไหนดีเอาเป็นหมู่บ้านดีกว่า ที่ตรงนี้ที่เปิด เปิดตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันนะครับแถวนี้แถวนี้ ไปหน้าบ้านตรงนี้แหละมา เดี๋ยวผมจะเปิดห้าสิบกล่องแบบรวดเดียวนะ <laughs> แล้วผมอยากรู้ว่าผมจะได้กี่ขวดนะครับผมอ่ะขอสัก สิบแปดขวดสิบเจ็ดขวดเลยนะอันนี้มันผมจ่ายไปเยอะมากนะครับผมตอนแรกอ่ะผมกะไปซื้อ ไปซื้อจากคนอื่นแล้วอ่ะแต่ว่าผมคิดว่าเออผมแบบนี้อาจจะดีกว่านะครับเพราะว่าเผื่อจะได้แฟชั่นมาด้วยนะ แล้วก็คือทางคนอื่นเขาก็เร่งซื้อเร่งขายกันอยู่นะครับผมก็เลยมาเปิดเองดีกว่า ไป ลุ้นกันดีกว่าครับผมใจ เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ <laughs> ยังไม่อยากเกลือจะจัดนะ ไปกันเลย เป็นยังไงบ้างโอ้โอรัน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 ไปยาวเลยห้าสิบกอง โอ้กระตุกเล็กน้อย เดี๋ยวรอมันหมุนรวดเดียวเลยนะครับผมแป๊บนึงนะ โอ้โหเยอะจัด ครบยังหวะมาใกล้แล้วครับใกล้แล้ว มา นายไม่ไม่ควรทำเราผิดหวังนะ อย่างน้อยของแฟชั่น legend นะผมก็ต้องได้นะครับผมห้าสิบกล่องเนี่ยมัน โอเคโอเคครับผมเปิดมาแฟชั่นเป็น นิมิตหมายที่ดี แต่ขยะมาตามมาอันนี้ไม่ดีดิ หนังก็โอเคครับผม หนัง แฟชั่นอีกแล้วล่ะ ทองแดงแล้วล่ะ ขอเอ้ยขวดแรกมาแล้วครับผมเอ้ยดีใจน้ำตาไหล ขวดแต่กากามังคุดไม่เอา โอ้โห ของห่วยนี่ก็ออกมาเยอะจังเลยครับผมขวดที่สองนี่แหละที่รอคอย หิน หนังอีกแล้วเหรอ สักสามสี่ขวดออกมาให้แล้วมั้ง โอเคครับผมมาขวดที่สาม น้ำผึ้งอ๋อไม่ work เลยอันนี้ครับผม โอ้ขวดที่สี่มาแล้วครับผมอย่างต่อเนื่อง อยากได้สิบขวดก่อนนะครับสิบขวดมาเถอะนะนะ คงไม่เกินไปใช่ไหม แฟชั่นแฟชั่นก็ออกมาบ้างก็ได้นะ ทำไมของห่วยๆมันออกมาเยอะจังครับเนี่ย แล้วไอ้แฟชั่นสีฟ้าจะออกมาทำไมเยอะเนี่ย โอ้ยขยะเพียบเลย มันจะไม่ออกจริงเหรอครับผม ของ legend ให้ผมเนี่ย โอ้มันเริ่มไปเยอะนะ โอเคครับผมขวดมาอีกขวดนึงก็ยังดี มังคุดหรอไม่เอาดิ ไม่เอาดินายมันเริ่มไปเยอะเราเริ่มใจแป้วแล้วนะ ขวดมาก็ยังดีครับผม ทำไมเราเริ่มใจสับกระส่ายแล้วครับ ผมว่าผมอาจจะคิดผิดที่ซื้อมาแล้ววะเนี่ย ไปซื้อขวดโดยตรงน่าจะดีกว่า ใจคอไม่ค่อยดีแล้วแบบนี้ โอ้แล้วของแฟชั่นมันยังไม่ออกสีม่วงครับเนี่ย มันจะไม่ให้ผมจริงเหรอ ไม่จริงนะ นี่มันก็เยอะอยู่นะครับผม มันจะเป็นไปได้อย่างไร ขวดมาก็ยังดีครับ แฟชั่น legend ไม่มีเลยแหละ ไม่จริงใช่ไหม นายโกหกเราจริงเปล่าเนี่ย โอ้คือ คือขวดเยอะจริงนะครับแต่ว่า โอโอเคแล้วแพทโอ้ก็ยังดีครับผม มาให้ผมใจชื้นสักชิ้น โอเคเหลือกระเป๋าแกะนะครับผมที่ยังไม่ได้นะ ถ้าได้ก็คือครบเซตเลย เลยนะ นะ ได้มาแปดขวดเองเหรอห้าสิบโอ้โหขาดอีกเพียบเลยครับผม โอ้ยจะร้องไห้ ไม่เป็นไรขอเปลี่ยนคอสตูมก่อนนะครับโอ้มีสามันอีกแล้วเนี่ยเยอะจัดแต่ไปขายทิ้งแล้ว เปลี่ยนเป็นหัวแกะกันนะผมอยากได้กระเป๋าแกะ หรือติดใบไม้ก็นะอันนี้อาจจะเท่กว่าไหมครับ เหมือนปิดตาเลยอันนี้เหมือนปิดตาเลยมองไม่เห็นปิดตาเดิน โอ้ของ legend ไม่ออกเลยเสียใจครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมยังมีกล่องสำรอง <laughs> มันคงไม่ทรยศแล้วนะ ขวดได้มาแปดขวดอืมที่เหลือผมถ้ามันไม่ยังไม่พอผมต้องไปซื้อแล้วครับผมยอมแล้ว เพราะผมใช้งบไปเยอะมากอ่ะมันไม่ได้จริงๆครับผม ไป อย่างน้อยขวดยาแบกหลังต้องมาแล้วครับอยากได้ของแบกหลังมั้งอ่ะ ของในเจนนะขอได้ไหม โอ้ยเปิดไปตั้งเยอะของไม่ค่อยคุ้มเลยอ่ะ มา legend ใช่ไหม gas mask อ๋อก็ยังดีครับผม อ๋อ โอ้ยไม่เอาจริง อ๋อถั่วลี่แล้วเอาสิบขวดแล้วครับผมก็ยังโอเค มังคุด มังคุดอีกแล้วล่ะ มังคุดอีกมันออกเยอะจังเนี่ยมังคุดเนี่ย โอ้ยก็ได้ขวดเยอะจริงแต่ ใจแป้วแล้วครับผมแฟชั่นอยากได้ขวดอะอยากได้ขวดยาแบกหลังอ่ะ โอเคครับผมขวดมาอีกขวดก็ยังดี มังคุดมาทำไม โอ้ขวดมาเยอะจัดครับรอบนี้ แมว สิบสามขวดด้วยไม่พออีกเจ็ดขวดเนี่ย แต่มันได้หน้ากากแก๊สมาอันนึงก็ยังดีครับผม ของ epic ไม่ครบด้วยเดี๋ยวผมไปตั้งขายแล้ว เจ็บใจ โอเคครับผมมาคือหลังจากนั้นผมไปซื้อขวด Otherworldly Dust มาจนครบแล้วนะครับผม ก็นี่นะห้าขวดสุดท้ายพอดีนะครับผมกับหนึ่งกล่องนะ ก็เลยเดี๋ยวจะไปซื้อปิดฉากของคลิปนี้กันนะครับผม อ่ะเราไปแลกกล่องปิดฉากกันดีกว่าครับผม คือในที่ที่ผมดูมาในบรรดาหกสิบกว่ากล่องที่ผมเปิดมาเนี่ย ได้ขวดมาสิบกว่าขวดเนี่ยไม่คุ้มเลย คือมันถ้าเกิดเป็นแบบนี้ผมว่า ถ้าจะเอาให้คุ้มอ่ะคือถ้าเกิดเพื่อนอยากได้กล่อง Otherworldly Box นะครับผมที่ผมกำลังจะไปแลกเนี่ย เอาจริงผมว่าไปยอมยอมไปซื้อขวดอะในราคาไม่กี่ลูมี่อะจะคุ้มกว่านะ มานั่งเปิดลุ้นเงี้ยถ้าแฟชั่นมันไม่ได้แบบไม่ได้ซีเรียสมากอะลุ้นกล่องซะมากกว่านะครับเนี่ย เดี๋ยวผมไล่ปิดท้ายก่อน ยังไงก็ไปซื้อจากโดยตรงจากผู้เล่นคนอื่นเนี่ยคุ้มกว่าเยอะนะครับผม แต่เพราะว่ามันเป็นโทเค็นนะเราเลยซื้อจาก Megaland ไม่ได้นะครับผม มากล่องมาแล้ว โอเคครับผมมา คลิปนี้เดี๋ยวจากกันไปที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวมาเปิดสองกล่องนี้นะครับผมก็คือกล่อง Fantasy Box กับ Otherworldly Box นะครับผม แต่คลิปนี้จากกันไปที่นี้แล้วกันนะครับผม โอ้ยเจ็บปวดครับผมไปถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันเพื่อนครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม